วันนี้ได้เลื่อนชั้นลงมาสอนอนุบาลสามนะครับมีทั้งหมดอยู่สี่คนอ่านักเรียนกำลังทำอะไรอยู่ตอนนี้
ทำการบ้าน
มีหางเสียงอะไรพูดหน่อยสิ
ทำการบ้านครับ
เออ การพูดต้องมีพูดหางเสียงนะครับ ต้องเวลาพูดกับครูเวลาพูดกับผู้ใหญ่นะครับเราพูดอีก
นี่กำลังไลฟ์สดอยู่
นะครับให้
นี่กำลังไลฟ์สด
เวลาพูดกับครูพูดให้มีหางเสียงด้วยค่ะมีครับด้วยนะครับ คุณครูอย่าเพิ่งมาอ่า
สอนอนุบาลเหรอคะ
วันนี้นักเรียนชั้นอนุบาลสองกำลังเอออนุบาลสามใช่ไหมกำลังวาดรูประบายสีเรื่องอะไรเรื่องสระอะไรเนี่ย
อนุบาล
เรื่องสระอ
ครับพูดใหม่อีกทีสิ
สระอครับ
เออ เรื่องสระอใช่ไหมอย่างเช่นนายกัปตันเด็กชายกัปตันนี่เก่งมาก ระบายสีสวยงามนี่ ระบายสีตาม
ให้เขาอ่านให้ฟังสิ
อ่ะอ่านให้ครูฟังซิอ่านพร้อมกันได้ไหม
ได้
อ่านหนึ่งสองสาม
ได้ครับ
นะครับเอาพูดมาอ่ะพูดซิอ่านพร้อมกันหนึ่งสองสามเอาพูดไป
เอาอ่านทำไมทีละคำไหมลูกตามตามภาพไหม
อ่านพร้อมกันเร็วๆอตา
ต
ชี้ไปด้วย
นี้
อรอคอ
ดูของตัวเองหน่อยจ้ะ
อันนี้ อันนี้อีก
ดินสอ ดินสอ รอ
อ่ะ
รออรอ
อ่านไปอีกอ่านไปอีกอ่ะ
ตอตอมะแดงกอ
งอ
แมลงปออันนี้อะไร
รอ
รอ อันนี้อะไร
คอ
เออทีนี้อ่านเป็นประโยคได้ไหม
มันเป็นประโยคก็ในสมุดเราจะเอาให้แล้ว
เอาอ่านสมมติขึ้นมาอ่านเป็นประโยคให้ครูฟังหน่อยแล้วเดี๋ยวครูจะให้คะแนนเยอะๆคนละร้อยคะแนน
สมุดสมุดเอาคืนหรือยังล่ะลูกอืมเอ่ะที่เขียนวันนี้ที่เขียนวันนี้เอาประโยคที่หนึ่ง
อ่าถ่ายไป อ่าอ่านเป็นประโยคสิ
สิบสองข้อสิบสองคำ
น้องก้องถ่ายมา
ประโยคที่หนึ่ง
มาเลยค่ะ
ได้กี่นาทีแล้วน้องก้อง
มาทายอันนั้นทายทางแนวนอนไหมลูก
แม่ ชอบ
เอาสองนาทีพอเด้อ
ประโยคที่หนึ่ง
เอาแนวนอนไหมลูก
เอาแนวนอนด้วยเอาแนวตั้งด้วยก็ได้อ้าว
ประโยคที่หนึ่งอะไร
ฉัน
อ่านพร้อมกันพร้อมกันเอาหนึ่ง
ลงชื่อในสมุด
ครูค่ะ
สองสาม
ฉัน
อ่านใหม่พร้อมกันหนึ่ง
สาม
ครู
หนึ่งสอง
ฉัน
ค่ะ
สาม
ฉันลงชื่อในสมุด
การบ้าน
เออ
การบ้าน
ต่อไปอันที่สองข้ออะไรคะ
อ่ะดูดู
พ่อ
ถือ
แหไป
เอออ่าน
หาปลา
ต่อไปสาม
เออ
คนมีสะดือคนมีสะดือมีทุกคน
เอาเอาเอาใหม่ได้
ก็อ่านไป
คนอะไรนะ คนอะไรลูก
คนมีสะดือ
ครู
อ่าน
ทุก
ขาสอง
ไปเรื่อยๆกี่นาทีแล้ว
คน
อือเอา
สองนาทีแล้ว
เดี๋ยวเปล่า
เอาสามนาทีก็ได้
ต่อไปลูก
คุณก็มันจะหมดเอาสามนาทีก็ได้
นี่ดิต่อไปฉันอ่านอะไร
อ่ะ
ฉันอ่านหนังสือออกแล้ว
น้องน้องดา อ่านไปอีกอ่านออกไปอีกบรรทัดต่อไป
แม่ดื่ม แม่ดื่มกาแฟทุกวัน
เอออ้าวเก่งมาก
ต่อไป อะไรอีกลูก
ตำรวจยิงปืนสามนัดสามนัด
ตำรวจ ให้ความการอ่ะ
เขา
เอาใหม่ลูก ตำรวจอะไรลูก
ตำรวจยิงเขาเป็นนัด
พร้อมยัง
เขาเป็นอะไรคะ
ค่ะ
เขาเป็นนักส
เดี๋ยว อ่านอีกอ่านไปเรื่อยื
บ
เขาเป็นนักสืบ
อ่านไปอีกอ่านไปอีก
ต่อไปค่ะ
พวก
พวกเราอะไร
เราพวกเราสนุกสนาน
สนุกสนานเฮฮา
สนุกสนาน เออเก่งมากอนุบาลสามนะครับเนี่ยอ่านหนังสือออกแล้ว
ต่อไปแม่ไปอะไรคะ
แม่
แม่ไป
ไป
เก็บอะไรลูก
อา
สนุกสนาน
หาร
เก็บฟืน
กลางวัน
แม่ไปเก็บ
แม่ไป
แม่ไป
ฟืน
เก็บฟืนฉันกินอาหาร
ฉันยืนตรง ไม่ใช่ ฉันยืนตรง
ฉันยืนตรงเคารพธงชาติ
เออเออ เออ
ฉัน ฉันกินอะไร
ฉันกินอาหารกินอาหาร
ยังกิน
กลางอะไร
กลางวัน
อ่าเก่งมากทั้งหมดยืนขึ้นยืนขึ้นอ่าสวัสดีคุณครูหน่อย ขอบคุณค่ะอ่ะขอบคุณค่ะคุณครู
ขอบคุณค่ะ
คุณครูชื่ออะไร
คุณครูไม่ตีค่ะ
นามสกุลอะไรนามสกุลอะไร คุณครูชื่อ คุณครูไมตรีนา
คุณครูไม่ตีนะ
นาถมทอง
ถมทอง
นาทงทอง
อ่ะพูด